คือเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นเนี่ย หาไม่ยากหรอก <laughs> แต่เพื่อนตายอ่ะมันไม่มีนะลูกพอถึงตายที่เดียวกันน่ะแต่ดวงวิญญาณก็ไปกันคนละที่นะ เพราะว่า อุปนิสัยของแต่ละท่านเนี่ย สั่งสมมาไม่เท่ากัน ขนาดตักบาตร ทัพพีเดียวกันนะ แต่อีกคนคิดอย่างหนึ่งและอีกคนคิดอย่างหนึ่ง มันก็ได้บุญไม่เท่ากันแล้วไง ทำทานหารแบ่งกัน คนละหุ้นเท่ากัน แต่กุศลก็ไม่เท่ากัน เพราะศรัทธาวิริยะ ความตั้งมั่นที่ทำ ต่างระดับกัน ผลที่ได้ ก็ ไม่เท่ากัน แล้วโลกแล้วชาติเนี้ย ถามเลยว่า ลูกจะหาความยุติธรรมจากที่ไหน พระพุทธองค์กล่าวเลยว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คือทำเหตุอย่างไร ผลก็ย่อมได้รับอย่างนั้น แม่มองว่า คนที่เขาเกิดมา มีความเขาเรียกว่ามีสมบัติมากมาย กินจนตาย ก็ไม่หมด เป็นเพราะอะไร เขาทำทานมามาก พอ ชาตินี้ เราไม่ได้ไปอยู่กับเขาเราจะไปเห็นหรือว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ไม่ผิด ที่ คนที่ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม ก็จะปรุงแต่ง กันไปตามกิเลสของเขา มันก็ปรุงแต่งไปตามกิเลสของใครของมัน แต่ที่จริงแล้ว ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรามีความสุข หากเห็นคนที่เขากำลังได้ดีมีสุข ขอให้เราอะโมทนาบุญกับเขา พอถึงเวลาถึงคิวของเราจะไม่มีคนอิจฉาริษยา จะไม่มีคนให้ร้ายป้ายสี แต่ถ้าเราเคยอิจฉาริษยาผู้อื่นที่เขาได้ดี ถึงเวลาที่เราได้ดี เราจะโดนพวกยำเละเลยลูก เพราะ ก็ทำเพื่อนไว้ ถึงเวลาตัวเองก็ต้องโดนนะสิ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ